ข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นซาวอืมทำเองเด้อ ผักผักล้วนๆอืม อืม กินไปตายไปขางหนึ่งโหลดมาเนี่ย
ผมเกิดมาได้จังไดครับแม่ เป็นหยังผมคือบ่มีพ่อคือชายวังยานี่
กินข้าวปุ้นซาว
ผมเกิดมาจากต้อไม้บ่แม่
อืม
หรือเสาไฟฟ้า
<laughs>
อ้าวพี่น้องเศร้า แม่บอกว่าไงนะ
อืม
จะถามแม่หลายอยู่ว่าลูกเลย
แซ่บ
ควรรู้แต่สิ่งที่ควรรู้ดีแล้ว
หนูว่ากินผักถึงตายไปขางหนึ่ง
ผมจึงบอกว่ารู้ว่าแม่เดี๋ยวนะผมอยากรู้
อืม
แม่ตอบผมมาแม่ตอบผมมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยมันมันดื้อเนาะ พ่อของเจ้านะถูกโจรสลัดจับตัวไปเพราะพ่อของเจ้าไปเจอสมบัติมาโจรสลัดทวงหากุญแจไขสมบัติแต่พ่อของเจ้าก็ทำหล่นหาย
อืม หมอกระปุ่นซ่า ข่อยเอง นักเรียนพ่อ พ่อข่อยสร้างลูกข่อย
จนสุดท้ายโจรสลัดก็นำตัวเขาไป
แสงคิด
นี่นี่เรื่องจริงเหรอครับแม่
อืม
ใช่แล้วมันจริงที่สุดในสาม
อืม
อืม
โลกเลยลูกแล้ววันที่พ่อ
อืม
อืมเผ็ดมากเลย
ถูกจับตัวไปแม่ก็คลื่นไส้ปวดท้องอาเจียน
อืม